สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ อู๋นำไชยครับกะสิพาท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันได้อครับในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กะเป็นตัวเลขแนวทางเลขบ่น่าลงทุนเนาะครับหรือว่าเลขดับแม่ FC ครับ มื้อนี้กะสิมานำเสนอของเลขดับแม่ FC เนาะครับ เพิ่นก็ให้ดับบนดับล่างเนาะครับ ดับบนดับไปกลับด้วยครับเล่นบ่ได้ครับ ส่วนดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับ สำหรับเลขดับล่างแม่ FC ตัวกลับนี่เล่นได้ทุกอันเด้อครับผมนี่แหละครับ ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอานำกันเนาะครับ ผมก็ตามเพิ่นมาหลายงวดแล้วเด้อครับท่านผู้ชม ผมก็มีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ทุกท่านได้เบิ่งนำกันพร้อมครับ มีดับบนดับล่างให้ FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ ก่อนอื่นอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณ แม่ FC ใจดีครับ ที่นำแนวทางตัวเลข ดับบนดับล่างมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะครับ เป็นแนวทางลดต้นทุน FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับก็ขอให้ มันมานปังๆนำกันเนาะครับ ก็เป็น แนวทางเด้อครับพิจารณา ในการรับชมรับฟังนำกันครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ ส่วนแนวทาง คลิปที่สามเนาะครับเป็นเลขดับเนาะครับเลขบ่น่าลงทุนให้ท่านผู้ชม ประหยัดงบลงอีกนำกันเนาะครับ นี่แหละครับ มักกะเบาๆเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเลขบ่น่าลงทุนเนาะครับแม่เพิ่นก็เอาอยู่มาหลายงวดแล้วเด้อครับ เดี๋ยวรอเลขดับล่างเสือนหลงนะครับท่านผู้ชม เพิ่นมามื้อใดเดี๋ยวผมจะตามให้ด่วนๆนะครับสำหรับเลขดับเสือนหลงครับ ท่านผู้ชมก็ติดตาม จับตามองแล้วเนาะครับ เลขดับเสือนหลงครับ เอาถามมาปุ๊บผมจะลงให้ด่วนๆเลยเด้อครับ นี่แหละครับ มื้อนี้เลขดับแม่ FC ไปก่อนนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านแม่น้ำเชี่ยคลิปที่สามฮ้อนขนาดเด้อครับท่านผู้ชม จักหน่อยก็สิ เสียหญ้าอยู่หน้าบ้านนี้เด้อครับ นี่แหละครับ เอารอเบิ่งครับผมสิแปลนปานใดเนาะครับ เสียหญ้าอยู่ ข้างกระท่อมหน้าบ้านนี่แหละครับท่านผู้ชม หญ้าเริ่มเกิดแล้วครับ บรรยากาศก็ร้อนขนาดครับ หญ้านี่ก็แปลกเนาะครับร้อนปานใดยังเกิดขึ้นได้เนาะครับ เอา คลิปนี้ครับตามแนวทางด่วนๆครับผม บ้าน FC ทางช่อง ฝนตกกันบ่ครับ อยู่ทางนี้ก็บ่ตกได้สองมื้อแล้วเด้อครับ อยู่อำเภอไชยวานเนาะครับ มีแต่ฟ้าครึ้มลมซื่อๆเนาะครับ สิตกก็บ่ตกเนาะครับ น้ำก็ท่วมไร่นาเหมือนเดิมครับขนาดบ่ตกเนาะครับถ้าตกสิปานใดเนาะครับข้าวนี่น่าสิบ่เกิดเลยแหละครับถ้าตกอีกครับ เอา รอดูแนวทางตัวเลขคลิปที่สี่นะครับ คลิปที่สี่จะเป็นเซียนสำนักใดรอลุ้นนำกันครับท่านผู้ชม คลิปสามเป็นเลขดับบนดับล่างก่อนเนาะครับ นี่แหละครับ ตัวกลับดับล่างของแม่ FC นี่เล่นได้ได้ครับ อู๋นำไชยก็ลงให้ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับงวดว่างหันเนาะครับ เลขดับแม่ FC ครับผม ดับล่างนี่นะจับตามองเด้อครับ ตัวกลับนี่เปิดกะมาคือกันครับ มานี่คือเขาได้เลยครับท่านผู้ชมเป็นเลขเกิดอีกสำนักหนึ่งเลยครับสำหรับแม่ FC เลขดับนี่ครับ ตัวกลับเล่นได้ครับไม่ดับครับผมนี่แหละครับเอาเดี๋ยวผมจะพาเบิงอ่าเลขดับบนงวดเก่าก่อนนะครับ แม่เพิ่นเอาอยู่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เลขดับแม่ FC ครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอาอยู่ครับผมเลขออกสามสองศูนย์กับสองศูนย์เนาะครับ ดับบนครับผมบ่มีหาสองนาะครับนี่แหละครับ ผ่านครับผมก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่เพิ่นเด้อครับท่านผู้ชมจะแคปหน้าจอเอาเลขดับงวดเก่าก็ได้เด้อครับ เอามาเบิ่งดับล่างกันครับ นี่ครับ ดับล่างกับดับบนเทียบใส่กันเลยครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับ ดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับผมไม่ดับงวดบางหันบ่มีสองศูนย์ครับ เอาอยู่ครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับเซียนเลขดับห้ามพลาดครับผม เอามาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดนำกันครับท่านผู้ชม งวดใหม่ล่าสุดครับ เลขดับ นี่ครับ งวดใหม่กับงวดเก่าครับ ดับบนเด้อครับ ดับบนอย่างเดียวครับท่านผู้ชมจะมาแคปหน้าจออ่าพร้อมกันทั้งสี่เนาะครับ ผมก็จัดให้แบบนี้เลยครับสำหรับแม่ FC พ่อ FC ที่เพิ่นสายตาบ่ดีเนาะครับ เพิ่นอยากให้อู๋นำไชยบอกให้ฟังเนาะครับ หรือว่าไล่ตัวเลขครับ นี่แหละครับ เลขดับแม่ FC ครับผม สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ งวดใหม่ล่าสุดเด้อครับ เลขดับบนไปกลับครับผม แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เจ็ดสอง สองเจ็ด หกสาม สามหก ห้าสี่ สี่ห้า ศูนย์เก้า ครับผม นี่แหละครับ งวดบางหันกะดับบนเอาอยู่ครับบ่มีหาสองครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ งวดใหม่กับงวดเก่าครับผม เทียบให้ท่านผู้ชมทางช่องเนาะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ผมสิเอาดับบนกับดับบนเทียบใส่กันเนาะครับ ส่วนเซตต่อไปเนาะครับ อีกนาทีกว่าก็จะเป็นดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกท่านเนาะครับ แคปหน้าจอเลขดับบนไปก่อนเนาะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็มาด่วนๆเนาะครับ ท่านผู้ชมที่อยากลดต้นทุนประหยัดงบจักหน่อยเนาะครับ นี่แหละครับเลือกซื้อหรือว่าเบาๆได้เลยครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็เอามา อยู่หลายงวดแล้วเด้อครับ ประมาณยี่สิบกว่างวดครับ นี่แหละครับ เอาฝากติดตามเป็นผลงานแนวทางตัวเลขของแม่เพิ่นให้ได้ครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยด้วยครับ ถ้าผมบ่ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย ทุกท่านเด้อครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาเห็นดับบนกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ มาเบิ่งดับล่างนำกันครับ นี่ครับ ดับล่างครับผมตัวกลับเล่นได้ครับ งวดก่อนเอาอยู่ครับผมไม่มีสองศูนย์ครับ งวดนี้ครับ ไล่ท่านผู้ชมฟังอีกก่อนนะครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดับล่างตัวกลับเล่นได้ครับ ห้าเก้า เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง สี่หก หกสอง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สามสาม แปดแปด ครับ นี่แหละครับ มีหอดเลขเบิ่นเลขเป่าครับเลขดับเนาะครับ ส่วนเลขห้าเก้าเนาะครับ ถ้าดับห้าเก้า แต่ว่าเลขออกเก้าห้ากับเขาได้ครับ เป็นเลขเกิดได้ครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าตัวกลับเล่นได้ครับ นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับ ดับล่างแม่ FC ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟัง เอานำกันเด้อครับ นี่แหละครับ ผมกะนำแนวทางตัวเลขด่วนๆมาฝากท่านผู้ชมทางช่องเนาะครับ ผมเว้าผิดพลาดหม้องใดกะเตือนผม อ่าบอกสอนผมได้ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้เด้อครับ เอามาเบิงงวดใหม่ กับ ดับบนดับล่างเนาะครับ เทียบใส่กันไปเลยครับ ได้เห็น อ่า งวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันแล้วเนาะครับ ท่านผู้ชมก็สิอยากได้งวดใหม่อย่างเดียวเนาะครับ สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด ครับ เลขดับบนครับผมอีกครั้งนะครับ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เจ็ดสอง สองเจ็ด หกสาม สามหก ห้าสี่ สี่ห้า ศูนย์เก้า นี่คือดับบนเนาะครับ ส่วนดับล่างตัวกลับเล่นได้เนาะครับ สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด ครับผม ห้าเก้า เจ็ดห้า เก้าหนึ่ง สี่หก หกสอง ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด สามสาม แปดแปด ตัวกลับเล่นได้เนาะครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมกะมีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเพียงส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณแม่ FC ครับที่มีข้อมูลมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ มันหมานนำกันงวดนี้เนาะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ